รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand ครับ ทุกวันจันทร์นะฮะเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ครับ กับผมออกกิรติเทพทันครับ วันนี้ฮะเราเดินทางมาไกลครับ จากกรุงเทพมหานครมาถึงที่นี่กว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรเลยนะฮะ ผมอยู่ในระดับความสูงที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลให้ทายว่าเท่าไหร่อ่าฮะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เมตรถูกต้องครับผม นี่เราอยู่บนดอยเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ อากาศตอนที่เราเปิดรายการเนี่ยกำลังเย็นสบายเลยครับ วันนี้ฮะไฮไลท์ของเรานะฮะจะเดินทางมารู้จักกับชนเผ่าอยู่ชนเผ่าหนึ่งครับเขามีพิธีกรรม มีการดำเนินชีวิตที่เป็นมาอย่างยาวนานและน่าสนใจเป็นอย่างมากต้องติดตามครับ
ให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใคร
เอาล่ะคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกครับตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาถึงแล้วครับผมอยู่กับคุณบุษบามีเชนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่บุษบาเดี๋ยวแต่พี่บุษบามีนามสกุลเป็นไทยด้วย
ค่ะ
ชื่อนามสกุลอะไรนะครับ
คำดาวแสนค่ะ
อ๋อคุณบุษบาคำดาวแสน
ค่ะ
นะครับวันนี้พี่บุษบาครับจะเป็นคนพาเราเข้ามาเยี่ยมชมและทำความรู้จักทั้งหมดพี่บุษบามีชื่อมีชื่อของพี่เองที่เป็นชื่อ
มีค่ะ
เขาเรียกกันว่าอะไรพี่
บูกาค่ะ
บูกานะ
ค่ะ
<laughs> ผมเรียกพี่บูกา
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> พี่บูกาครับอย่างอันเนี้ยคือเป็นชนเผ่าอาขา
ค่ะ
เราเป็นอาขา
ค่ะ
ต่างจากที่อื่นไงต่างกับชุมชน
ก็อาขาก็จะมีอยู่สามอาขานะคะ ก็จะมีอาขาผาหมี หรือว่าอาขาลอมีแล้วก็อาขาอุโลค่ะ
ครับ อ๋อ วันนี้เราขึ้นมาทางดอยแม่สลองนะฮะคุณผู้ชมถูกไหมฮะที่อำเภอแม่จัน
ค่ะก็
อันนี้คือบ้านหล่อชา
ค่ะ
ชาเราขายเยอะฮะหรือว่าไง
อ๋อที่นี่ไม่มีชาค่ะ
<laughs> ไม่มีชาด้วย
ค่ะมีมีมีให้ชิมมีให้ชิมค่ะแต่ว่าไม่มีขายค่ะ
แล้วไม่ชิม อ๋อมี มีให้ชิมเท่านั้นอ๋อนี่ไงนี่ไงชาสวัสดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตครับอ๋อน้ำชา ผมเป็นคนมักน้อยครับเลือกจอกใหญ่เสมอ นี่น้ำชา
ค่ะดื่มทางนี้นะคะ
ทางไหนครับ
ทางนี้ค่ะ
หรอพี่ผู้กาครับอย่างพอมาถึงเนี่ยผมถามว่าชุดแต่งกายเงี้ยเราเราแต่งนี้ทุกวันไหม
ก็อ่าหนูอยู่ที่นี่แต่งทุกวันค่ะ
อืม
ก็ชาวบ้านก็คนที่เข้ามาร่วมโครงการนี้ก็แต่งทุกวันค่ะ
อืมผมต้องเล่าคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าโทษนะครับคือจริงๆการแตะตัวเนี่ยอันนี้ผิดผีเลยแต่ว่าอันนี้ขออนุญาต
ค่ะได้
ชุดเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะคือเขาต้องเอามาย้อมดำอีกนะฮะคุณผู้ชมครับย้อมดำทั้งหมดเสร็จปุ๊บจากนั้นได้ผ้าเสร็จถึงจะมาปักลายเหล่านี้เข้าไปเพิ่ม นะครับแล้วเจ้าตัวเจ้าของต้องทำเองทอลายแบบนี้แล้วลองคิดนะฮะชิ้นนี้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 ทั้งตัวนะฮะทำเองหมด เอาละวันนี้ฮะจะได้เรียนรู้ครับว่าเวลามาเชียงรายปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเรามาเที่ยวที่นี่เลยมาเยี่ยมเยียนเขาหน่อยวันนี้ผมจะให้เห็นว่าสิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่ห้ามทำและสิ่งที่ควรทำที่นี่เป็นยังไงนะฮะมีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวมารู้จักชีวิตของพวกพี่ๆเขาเดี๋ยวเข้าไปดูของที่ระลึกก่อนเลยดีกว่า
ค่ะเชิญเลยค่ะอ๋อเชิญ
เรียนเชิญครับเจ๊บ้างครับผม เชิญครับผม ตึง
ปึ้ง
สมมุติ
หยิบกิน
เหลือกินเลยเหลือกินแล้วไม่เจ็บขนาดนี้
โอ้ อะไรบอกไม่เจ็บอ่ะ
ค่ะสินค้าที่นี่นะคะก็อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านทำนะคะ
ชาวบ้านเป็นคนปัก
ค่ะทำลาย
ปักให้แล้วเขาก็เอาไปเย็บ
ค่ะเอาไปเย็บ
ขึ้นโครงสร้างของกระเป๋าให้นะครับแต่ว่าแต่ว่างานออกแบบพวกนี้งานปักผ้า
ค่ะใช่ ก็ ชาว
เป็นชาวบ้านหมด
ค่ะ
ลายที่นี่เป็นคนออกแบบปักทั้งหมดนะครับ อันนี้คือเรื่องที่ผมอยากเล่าที่สุดพอตอนผมกับทีมงานมาถึงนะครับก็เราเราทั้งหมดฮะของ Highlight Thailand ก็มายืนดูครับแล้วก็เห็นป้ายว่าสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเมื่อเมื่อไปเยี่ยมชมหมู่บ้านชาวเขา ก็คือเรื่องการถ่ายรูปทำไมอ่ะ
ค่ะเกี่ยวกับถ่ายรูปแล้วก็เกี่ยวกับอ่าห้ามไปแตะต้องอะไรเกี่ยวกับของวัฒนธรรมของที่นี่ค่ะถ้าไปแตะต้องโดยไม่ได้อนุญาตก็จะผิดผีหรือว่าผิดประเพณีค่ะ
ยังยังถ่ายรูปทำไมทำไมไม่ให้ถ่ายอ่ะ
ก็อย่างบางคนเขาไม่ได้เตรียมพร้อมหรือว่าเด็กไม่ได้แต่งไม่ได้ใส่ผ้าอะไรเงี้ยถ่ายไปก็จะแบบออกไปแล้วจะไม่ไม่น่าดูค่ะ
อ๋อ
ก็เลยต้องขออนุญาตผู้ใหญ่
ก็คือก็คือมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนิดนึงคือจะถ่ายบอกกันเลยครับอย่างวันนี้รายการเราจะมาเราก็ขออนุญาตก่อนว่าขออนุญาตถ่ายทำนะครับวันนี้จะมีการเก็บภาพแน่ๆ
ค่ะค่ะ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้
เดี๋ยวเราจะเข้ามาเรียนรู้กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับหาไฮไลท์ในจุดที่หนึ่งครับผมอยู่กับเพื่อนสมัยเรียนของผมพูดเล่นฮะผมอยู่กับคุณยูเยเบกานะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ยูเยพี่บุษบาเดี๋ยวต้องให้พี่ยูเยอธิบายตรงนี้หน่อยว่าอันนี้คืออะไรพี่
ครับ เรื่องเกี่ยวกับดาสาครับเกี่ยวกับสัตว์
จุดกับดักสัตว์อ่าเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในเลยฮะ
ครับผมครับผม เนี่ยเนี่ยผมจะทำให้ครับ
อ๋อนี่สาธิตเลยนะฮะ
ให้ดูตัวอย่างครับผมสาธิต เกี่ยวกับเกี่ยวกับตุกหรือเกี่ยวกับหินอะไรต่างๆน่ะอาหารวางตัวนี้ครับ
อาหารจะเอาไว้
ตรง
ข้างหลัง
เนี่ยครับ
กลางอาหารวางไว้
ค่ะ
ครับครับ
ตรงกลางนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
ระวังปึกใส่หน้าเลย
เนี่ย ทำอย่างนี้เลยให้ทับตายเลย
อ๋อ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์จับนก
เป็นอาหาร
ครับผม
ค่ะเป็นอาหารค่ะ
เอารถด่วนใส่ในนี้
ใส่ตรงนี้ค่ะ
ครับใส่ตรงนี้ครับใส่ตรงนี้ครับไม่ได้มาก
อ๋อใส่ใส่ในกระดาษนี่ผมมาเสียวมันจะทำอะไรผม
ครับ
ตรงนี้ตรงนี้จะใส่เหยื่อไงคะ
มาสองคนไม่เจ็บหรอก
อ๋อนั่นเป็นเหยื่อ
อ๋อสองคนไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอกมาเลยใส่เลย
ใช่เลย
สองแมวจะไปเจ็บ
มาเลยมาเลย เจ็บได้ยังไงเนี่ยผูกคอเลยแอะตายเลย
อ๋ออ๋อมันจะรัดคอนกงี้โทษ
ใช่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 
ใช่ใช่ค่ะ
โทษโทษ
ใช่ใช่
ใช่
ดูใหม่ดูใหม่
ผมผมบอกแล้วไม่เจ็บเมื่อกี้ผมบอกแล้วให้ตัวอย่างสองคนขามกองกัน
ปึ้ง
ปึ้ง
สมมุติ
จะกินกิน
อย่ากินเลยอย่ากินแล้วไม่เจ็บขนาดนี้หรอก
โอ้ อะไรบอกไม่เจ็บอ่ะ
ผมบอกแล้วไม่เจ็บ
ค่ะ
ชิงช้าประจำหมู่บ้าน
แล้วชิงช้าผมจะผมบ้าครับผม
อันนี้ของจริงหรือของจำลอง
ของจริงครับนี่ของจริงครับ
โอ้โหเนี่ยเหรอ
ครับ
ค่ะอย่านะคะอย่าจับนะคะจับไม่ได้ค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะอ่าที่นี่จะมีผู้นำศาสนานะคะถ้าเราไปจับก็จะกระทบต่อผู้นำศาสนาค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อก็คือคืออ่าอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องรู้ละ คือชิงช้าอันนี้ใช้ในพิธีจริง
ค่ะใช่
วันนี้ห้ามจับแต่ว่าวันนี้อนุญาตให้ถ่ายได้
ค่ะใช่ค่ะ
เอาถ้าจะกระทบผู้นำศาสนาแล้วเราต้องทำยังไง
แต่ อ่าเราต้องเสียหมูเสียไก่ค่ะจะจะต้องกลับมาทำพิธีให้เขาอีกค่ะ
เขาเขาเพื่ออะไรครับ
อ่าเอาไว้เพื่อเฉลิมฉลองฉลองอ่าทำเกษตรอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็มาพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เป็นประเพณีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคุณผู้ชมครับหลังจากเกี่ยวข้าวทำเก็บผลผลิตแล้วเอาละก็เลยจะสิ้นปีก็เป็นโบนัสกันมาเล่นกันตรงนี้
ค่ะใช่ ค่ะให้หนุ่มสาวอะไรก็มาเล่น
รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง
ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ยังไงจะขอลองดูสักที
จะเข้าหมู่บ้านแล้วแต่ทีนี้ยังไงเนี่ยฮะ
ครับ
จะจะต้องผ่านประตูหมู่บ้านค่ะ
ดัด
แล้วอันนี้อันนี้คือประตูหมู่บ้าน
อันนี้ประตูผีค่ะ
อ๋อประตูผี
ค่ะ
ผัดไทยอร่อยนี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะผัดไทยประตูผีคนละที่นี่คือประตูผี
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ทำไมเราต้องผ่านประตูผีอะฮะ
อ่าก่อนจะเข้าไปก็ต้องผ่านเพราะว่าคนในหมู่บ้านหรือว่าบรรพบุรุษในหมู่บ้านเขาจะได้รับรู้ว่าคนที่อื่นมาเยี่ยมเยียนอะไรเงี้ยค่ะ
ผมเห็นมีดาบ
ค่ะดาบอันนี้ก็จะเป็นดาบเขาหลังจะต้องทำหลังคาละสองอันหรือว่าสามอันเขียนลวดลายแล้วก็ไล่ผีออกมาจากบ้านแล้วจะต้องเอามาห้อยตรงนี้ค่ะ
แต่
อ๋อนี่ก็คือว่า
แต่ผู้ชายนะ
ยังมี ยังมีผีติดตัวผมมาอย่างงี้พวกผีทะเลอะไรอย่างงี้ก็จะเข้าหมู่บ้านไม่ได้ ผมก็ต้องผ่านเข้าไปก่อนเพราะดาบจะไล่ทั้งหมด
ค่ะใช่เขา
ใช่
ผมเห็นมีอันนี้ด้วยโทษ
จะไล่เอา
แต่ที่จริงนี่เป็นผู้ชายนะ
ครับ
ห้ามจับค่ะ
นอกจาก
อ๋อห้ามจับ
เป็นผู้ชาย
เวลาประกอบพิธีนะต้อง
ที่เวลาไล่ปีเขาไปทีนะ
ให้ผู้ชายค่ะผู้หญิงไม่ทำค่ะ
ให้ผู้ชายอย่างเดียวผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงทำไม่ได้
ไม่
ค่ะ
พิธีนี้
ได้ครับ
ใช่
อืมแล้วอย่างตรงเสามีอันนี้คืออะไรครับ
เขาเรียกว่าไอ้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับม้าไว้อย่างนี้เกี่ยวกับ
คือคือ
เหมือนมาไหว้เขาป่ะ
นะ
คือให้ให้ให้ผีกลัวไงคะ
ครับผม ให้ผีกลัวไง
มันมันเป็นเขาเรียกว่า
นี่ที่ห้อยที่ทุกอย่างนี่ให้ผีกลัวไง
เนี่ยมีจุดให้ผีกลัว
สิ่งที่ไม่ดีมาถึงที่นี่ให้มันตีกลับครับ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ค่ะใช่
ก็
โอเค
ใช่
ลงมาจากข้างล่างครับ
อันนี้ผมเข้าได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะเดิน
ตรงนี้
ครับครับ
เข้า
ห้ามเหยียบอะไรป่ะครับ
เหยียบได้ครับเหยียบได้ครับเหยียบได้
อ่าไม่เป็นไรค่ะตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
นี่บ่อน้ำศักดิ์ศรีครับ
ยังไงครับต้องให้พี่โยเยเล่าละ
ที่เวลา ว่าวัฒนธรรมทำนี่ที่เวลาผู้หญิงคนหนึ่ง ครอบครัวนั้นหนึ่งคนอ่ะมาตับแล้วก็ตัดใส่ที่ อย่างนี้
ภาชนะค่ะ
อ่าฮะ
ภาชนะ
ภาชนะ
แล้วก็เอากลับไปแล้วก็ทำถึงเวลา ฆ่าไก่ตัวหนึ่ง แล้วก็
ใช้น้ำ
ล้างใช้น้ำนี่ลากขาถึงหัวนะ
ที่นี่
อืม
สามจุกล้างแล้วก็ให้ไปตีตาย แล้วก็ทำทำวิธีวัฒนธรรมของอาขาของวิถีชีวิตของ
อ๋อคือราดน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก่อนที่จะเชือดไก่ว่างั้น
ครับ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 
ค่ะ เพื่อเอาไปทำเอ่อถวายให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้นะฮะเราได้เห็นทั้งหมดของอาขาที่บ้านหล่อชานะฮะคุณผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงรายขึ้นมาที่แม่จันนี่เลยนะฮะมาที่ดอยแม่สลองครับ
ครับ
เป็นจุดท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของชุมชนแบบนี้
หมู่สิบเก้าครับ
ค่ะ
นะครับ
เป็นที่จุดนี้หมู่สิบเก้าครับ
ก็จะมีการดูแลแบบนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับมีพี่โอเยมีพี่บุษบาแบบนี้มาคอยดูแลวันนี้ฮะในมุมหนึ่งเราก็ยังเห็นว่าการท่องเที่ยวที่นี่มีความน่าสนใจก็ได้คุยแลกเปลี่ยนกันมาตลอดนะครับว่าเอ๊ะท้ายสุดแล้วมันจะไปยังไงต่อแต่สำคัญสุดเราต้องให้กำลังใจครับคุณผู้ชม เราเห็นชุมชนก็เป็นแบบนี้เขาต้อนรับเราฮะเราเป็นคนเมืองเราเข้ามาครับเราก็เอาความเป็นเมืองทิ้งไว้ก่อนครับมาเป็นเขาเรียนรู้กับเขาทั้งหมดเรียนรู้วิธีคิดวิธีการปรับตัวเองให้อยู่แบบนี้ เอาชีวิตตัวเองมาจากเมืองแล้วมาเรียนรู้แบบนี้แล้วจะมีความสุขแบบนี้ครับแล้วก็กลับไป
ครับ
เดี๋ยวท้ายนี้ให้พี่บุษบาฝากเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวเลยครับ
ค่ะ อยากให้ท่านมาชมโดยโดยส่วนตัวนะคะก็คืออ่าที่นี่ก็ยังรักษาวัฒนธรรมของตัวเองอยู่นะคะก็เป็นเผ่าอาขานะคะก็ถ้าใคร ได้เข้ามาที่นี่แล้ว อ่าจะจะจะไม่เสียใจค่ะ
วันนี้ผมมองงี้ฮะคุณผู้ชมครับผมมองว่า พี่ๆเขาตั้งใจทำพี่ๆเขาอยากทำเราสนับสนุนครับแล้ววันนี้นี่คือการท่องเที่ยวที่เกิดอยู่ในพื้นที่ประเทศเราฮะนี่คือประเทศไทยครับเราเดินทางขึ้นมาไกลมากนะฮะเพื่อมาตามหาไฮไลท์แบบนี้แล้ววันนี้ก็มีความสุขครับถึงแม้ในบางมุมเราจะรู้สึกว่ามันง่ายไปสั้นไปแต่อย่างน้อยสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดกับเราทุกวันถ้าเราไม่ออกมาตามหาและมีความสุขกับเขาเหล่านี้ครับอาขาที่บ้านหล่อชา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงสถาปนาขึ้นเพื่อเป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง ในปัจจุบันเมื่อมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ได้มีพระราชบัญญัติเป็นของตนเองเป็นนิติบุคคล มีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ก็ได้มีการสืบสานพระราชปณิธานของรัชกาลที่ห้า ให้เป็นปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีสำนักงานกลางและก็เป็นศูนย์กลางของการปฏิบัติกรรมฐาน ดังนั้นอาคารวิปัสสนาธุระที่คุณโยมคุณหญิงสมปองและคุณหมอรัศมีวณิสร ได้ระดมทุนมาช่วยกันสร้างถวายมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จะทำหน้าที่ในการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้โดยเฉพาะการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยสงฆ์มีการพัฒนาด้านจิตใจซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยและในขณะเดียวกันก็จะเป็น แหล่งเรียนรู้การสร้างวิปัสสนาจารย์โดยที่เราจะเปิดหลักสูตรปริญญาโทด้านวิปัสสนาธุระหรือวิปัสสนาภาวนาซึ่งที่จริงก็เปิดอยู่ที่สาขาของมหาวิทยาลัยแต่จะนำมาจัดการเรียนการสอนที่นี่ก็จะเป็นการสร้างวิปัสสนาจารย์ไม่ใช่เฉพาะสอนในมหาวิทยาลัยเท่านั้นแต่สอนญาติโยมทั่วไปและที่สำคัญก็คือสอนชาวพุทธทั่วโลกซึ่งมาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพราะว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้มีวิทยาลัยพุทธศาสนาชาติที่ชาวต่างชาติมาเรียน ที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ดังนั้นอาคารวิปัสสนาธุระ ที่ดำเนินการสร้างถวายมหาวิทยาลัยแห่งนี้จะเป็นประโยชน์ไพศาลแก่ชาวพุทธไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแต่เป็นประโยชน์แก่ชาวพุทธทั่วโลกได้สร้างพระวิปัสสนาจารย์ไปสอน ผู้ที่สนใจในการปฏิบัติกรรมฐานทั่วโลกจึงมีคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อพระพุทธศาสนา
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันคุณหญิงสมปองวรรณิศร ได้มีโอกาส มาออกรายการโทรทัศน์นะคะวันนี้ดิฉันจะขอเรียนให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบนะคะว่า วันที่เก้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ซึ่งตรงกับวันเสาร์ เวลาบ่ายสองโมง ทางมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะจัดงาน ซึ่งงานนี้เป็นงานค่อนข้างใหญ่นะคะเป็นงานมหากุศล คือดิฉันคุณหญิงสมปองวรรณิศร และนายแพทย์รัศมีวรรณิศรและครอบครัวได้สร้างศาลาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ถวายต่อครูบาอาจารย์ สิ่งเหล่านี้ดิฉันมองเห็นแล้วว่าเป็นประโยชน์กับโลกมนุษย์นี่อย่างมากมายถ้ามนุษย์เราได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็จะมีความสงบ ความร่มเย็นความพอเพียง ดังที่พระบาทสมเด็จพระบาทสมเด็จภูมิพลอดุลยเดชมหาราชท่านได้ทรงปรารภไว้นะคะ ดิฉันจึงขอเชิญชวนให้ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายถ้ามีโอกาสไปร่วมบุญกับดิฉัน ในวันที่เก้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ เราจะได้เจอกันที่นั่นเราจะได้ร่วมบุญกันที่นั่นเราจะได้ทำบุญเป็นอภิมหากุศลถวายศาลาร่วมกับดิฉันด้วย และท่านจะได้เห็นสิ่งแปลกๆต่างๆที่ท่านยังไม่เคยเห็นนะคะดิฉันขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะฮะของชุมชนชาวอาขานะครับที่บ้านหล่อชาจังหวัดเชียงรายครับผมเห็นแล้วผมมีความรู้สึกชื่นใจนิดหนึ่งก็คือว่า คนในชุมชนครับมีทิศทางในการที่เลี้ยงดูตนเองได้อย่างแข็งแรงขึ้นจากการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวอาขาเขายังเหนียวแน่นอยู่ก็คือเรื่องของประเพณีการปฏิบัติครับเขายึดแบบที่บรรพบุรุษได้กำหนดไว้ให้และก็รักษาไว้จนทุกวันนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะฮะแล้วคนในชุมชนครับเขาอยู่ร่วมกันอย่างสันติวิธีครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันและดูแลซึ่งกันและกันครับตามหาไฮไลท์ของตนเองให้เจอในแต่ละวันนะฮะและคุณผู้ชมจะมีความสุขเหมือนที่ผมและทีมงานมีความสุขครับวันนี้เวลาหมดแล้วฮะพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะฮะ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้กับ Highlight Thailand ครับวันนี้สวัสดีครับ สวยมาก ผมว่า ชีวิตมันต้องออกมาตามหาอะไรบางอย่างให้กับตัวเองนะฮะไม่งั้นอยู่แต่ออฟฟิศทำงานออฟฟิศตลอดมันจะเหนื่อยลองจัดสรรเวลาดีๆนะฮะเติมไฮไลท์ให้กับตัวเองเงี้ยหามุมเล็กๆในการท่องเที่ยวเงี้ย แล้วก็จะมีความสุขเหมือนผมเงี้ยได้ออกมาเงี้ย happy